ពីពុកបាទ
อืม
บอกว่าไม่อยากให้ไม่อยากให้ uncle ไปฟังเอ่อคนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะ เป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย ซึ่งพอไปฟังนั้นเสร็จอ่ะก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธ เพราะจริง ๆ แล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะตอนเนี้ยทางนั้นน่ะเขาอยากจะดูเท่เขาก็จะพูดอะไรออกมาที่มันที่มันไม่ไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติค่ะ แต่ว่าจริงๆที่เราต้องการเนี่ยคือต้องการความสงบสุขให้เกิดขึ้นเหมือนตอนก่อนที่จะปะทะกันตรงชายแดนนะคะ บอกว่าให้ท่านฮุนเซนน่ะเอ่อเห็นใจหลานหน่อย เพราะว่าตอนเนี้ยเอ่อคนในประเทศไทยอ่ะเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว <laughs> เอ่อเอ่อจริง ๆ แล้วถ้าท่านอยากได้อะไรก็ให้ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะดูเอ่อจัดการให้
អញ្ចឹងបើបើពុក។